กำแพงดิน กิน เที่ยว พัก หน้าฝนแบบนี้ไปไหว้พระขอพรกันดีกว่า วัดศรีศรัทธาราม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดโบสถ์จระเข้ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยม ทางทิศตะวันออก ตรงข้ามกับวัดกำแพงดิน ตำบลกำแพงดิน อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร มีความโดดเด่นและแปลกตาไม่เหมือนที่ไหน ด้วยสถาปัตยกรรมหนึ่งเดียวในโลก โดยโบสถ์เป็นสีขาวที่ดีไซน์ให้รอบๆโบสถ์มีรูปปั้นจระเข้กว่า ยี่สิบสอง ตัว ทั้งจระเข้ที่นอนอยู่ขนาบบันได รูปปั้นกำลังกลืนกินนรี กระจายรอบโบสถ์มีรูปปั้นจระเข้ตัวใหญ่สองตัว รูปปั้นจระเข้แสดงถึงตำนานชาละวัน จระเข้ยักษ์แห่งพิจิตร หนึ่งในคำขวัญของจังหวัดพิจิตร ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญและศักดิ์สิทธิ์มาก ได้แก่ หลวงพ่อดำ พระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตัก หกสิบสอง นิ้ว สูง เก้าสิบ นิ้ว ซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถ ทั่วทั้งองค์เป็นสีดำ จึงได้นามว่าหลวงพ่อดำ นอกจากนี้ยังมีหลวงพ่อบุญลือ หลวงพ่อบุญมี เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านศรัทธากราบไหว้ จิตรกรรมฝาผนังภายในโบสถ์ ภาพวาดด้วยลวดลายลงสีสวยงาม เป็นภาพที่เล่าเรื่องในวรรณคดีเรื่องไกรทอง ชาละวัน ที่เป็นตำนานของจังหวัดพิจิตร ที่ไกรทองชาวเมืองนนทบุรี หมอจระเข้ชื่อดัง ไปปราบพญาชาละวัน ที่คาบตะเภาแก้ว ตะเภาทอง ลูกสาวเจ้าเมืองพิจิตรลงไปในถ้ำ เมื่อไกรทองปราบพญาชาละวันได้แล้ว ก็ได้นางเลื่อมลายวัน และวิมาลา จระเข้สาว เมียพญาชาละวันมาเป็นเมียอีกด้วย ตามตำนานที่เล่าขานสืบกันมา แต่ที่สะดุดตานักท่องเที่ยวและชาวบ้านที่พบในภาพวาดฝาผนังในโบสถ์นั้น เป็นภาพที่ช่างได้วาดภาพจระเข้สาวหลายอิริยาบถ มีทั้งใส่เสื้อผ้าและโชว์หน้าอก ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว วิพากษ์วิจารณ์ว่า แบบนี้นี่เองที่ไกรทองต้องเอาจระเข้มาทำเมีย และหากหันหน้าเข้าหาพระประธานจะพบว่า บริเวณหน้าต่างคู่แรก ด้านซ้ายมือ จะมีลายรดน้ำประณีตศิลป์ของไทย บอกเล่าเรื่องราวราศีเกิดตามปีนักษัตร แต่แทนที่จะเป็นภาพเทวดาขี่หนู กลับปรากฏลวดลายเป็นเทวดาขี่มิกกี้เมาส์ที่ผ่านการลงรักปิดทองอย่างสวยงาม บริเวณรอบๆลานวัดยังมีสิ่งสักการะหลายอย่าง รวมถึงต้นศรีมหาโพธิ์ต้นใหญ่ด้วย Phichit Green Season เที่ยวพิจิตรหน้าฝน สดชื่นทุกโมเมนต์ หน้าฝนแบบนี้ อากาศเย็นสบาย เข้าวัดจิตใจสงบเยือกเย็นได้ที่วัดศรีศรัทธาราม อย่าลืมแวะมาเช็คอิน กำแพงดิน กิน เที่ยว พักกันนะครับ